อาจจะเปลี่ยนไปใกล้ไมค์นิดนึง
すごいね。
みんな取材の方。
ให้เขาเดินเข้าใกล้ไมค์
そうです。
もうもう少し
皆さん
もう少し前、はい。
はい、マイクに近づいて。
すごい。
พร้อมนะคะ
ミュージックビデオ。
サワディーカー
โอเคเริ่มได้เลยค่ะ
อยากให้เขาแนะนำตัวเอง
自己紹介お願いします。
はい。大カーあ、サワディーカー
サワディーカー
大カー
シュンカー
お願いします。
お願いします。
อยากให้พูดถึงอยากให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
今日のファミについてあの教えてください。
今のところとても楽しいです。
ลองพูดดังนิดนึงนะคะจะได้เข้า
もうちょっと多いですか。
大きな声で。
ファミについてって感情ですか？
あ、いや、もう全体的に
全体
こう今日何をやるのか。
ああ、
มองกล้องตรงกลาง
今日はたくさんゲームをします。
ゲームする。
はい。あと歌も歌う。
うん。
ね。
ค่ะก็วันนี้จะมีทั้งเกมด้วยค่ะ แล้วก็มีร้องเพลงด้วยค่ะ
はい。
ความรู้สึกที่ได้แบบว่ามาเจอแฟนๆที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะ
タイのファンの方にお会いできてどうですか？
みんな
めちゃ嬉しい。ありがとうございます。
รู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
みんなすごい素敵な笑顔で。
ทุกคนแบบว่ามีรอยยิ้มที่ยอดเยี่ยมมากๆ มาทักทาย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเมืองไทยหรือเปล่า
でタイに来るのは初めてですか？
僕はにかいめで、
僕は初めて。
คุณไดเป็นครั้งที่สองแล้วแต่ว่าคุณชุนเป็นครั้งแรกค่ะ
จริงๆจินตนาการมาก่อนไหมว่าแบบก่อนจะมาเจอแฟนๆจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เมืองไทย
実際にあのファンの方にお会いするまでに何かこうイメージしたことはありますか？想像したことはありますか？
まあ上海と日本でやった時に何人かタイの方来てくれて、
うん、
すごい強烈なのを覚えていたので、
優しいね、
うん、
笑顔
優しいし、まあ強烈だし、
暑い、あ暑いということですね。
はい、暑い。
はい。
Hot。
เขาบอกว่าจริงๆ แล้วก่อนที่จะมาประเทศไทยค่ะมีโอกาสได้จัดแฟนมีตติ้งทั้งที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ที่ญี่ปุ่นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มีแฟนๆ คนไทยมาร่วมงานอยู่แล้วด้วยค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือแบบทุกคนแบบใจดีมากๆ แล้วก็บรรยากาศแบบ hot อะร้อนแรงเวอร์ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเมืองไทย hot ไหมคะ
タイは暑いですか？
タイは暑いです。
ร้อนครับ
อ่ะ
でも、うん、
มีอะไรที่ที่อะไรที่แฟนๆชาวไทยทำให้เขาเซอร์ไพรส์บ้างไหม
で今回タイのファンの方から何かサプライズされたことはありますか？
すみません、あのあのセンターにあるカメラ
あ、真ん中。
あ、 OK です。
サプライズ。
サプライズ。なんか、いろんなプレゼント、
あ、ご飯とか、
ご飯とか。
あとまだプレゼントの方に実際行けてないんですけど、たくさんご用意してもらったというのを
うん。
聞きましたので、ありがとう。あ、トゥクトゥク。
トゥクトゥクと
あとショッピングモール。
ショッピングセンターのエルイーディー。
すごい。これから行きます。
ありがとうございます。
ค่ะก็มาเมืองไทยสิ่งที่รู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะอย่างแรกเลยก็คือว่าแบบแฟนๆคนไทยแบบเตรียมของขวัญไว้ให้เยอะมากเลย อย่างเช่นมีข้าวมาเตรียมเอาไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีเอ่อตุ๊กตุ๊กที่เป็นโปรเจกต์แล้วก็มีจอ แอล อี ดี ที่เป็นรูปพวกเขาด้วยค่ะ ที่แฟนคลับชาวไทยเตรียมไว้ให้ค่ะ
งั้นแสดงว่าเดี๋ยวแฟนมีตครั้งวันเนี้ยค่ะเขาต้องมีความเตรียมความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆชาวไทยบ้าง
ねなので、今日のファンミはタイのファンの方に向けてこう何かこう特特別なことを用意されていますか？
今日は、
うん。
あの、やっぱ言葉が通じない部分があるんですけど、それをなしにしても皆さんに楽しんでもらえるように、一緒に、一緒に遊べるゲームを用意して、歌も歌詞のタイ語の翻訳を
うん。
後ろのエルイーディーに出して、こう日本語がわからない方も一緒に楽しんでいただけるように用意してあります。
ค่ะก็สิ่งที่เตรียมเอาไว้ให้แฟนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเกมนะคะ เยอะมีเกมเตรียมไว้ให้แฟนๆด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของเพลงค่ะ ที่จะแปลมาเป็นภาษาไทย แล้วก็
อ่า
ขึ้นบน แอล อี ดี ซึ่งคนที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถเข้าใจความหมายของเพลงได้ค่ะ
เขามีเตรียมแบบว่าภาษาไทยที่จะแบบมาคุยกับแฟนๆบ้างไหมคะ
何かこう、あの、タイのファンの方と話すためのこのタイ語っていうのは用意してきましたか？
อืม
ちょっぴりだけ。
ちょっぴり何個か。
มีอยู่หลายคำเลยค่ะ
อ่า
ลองนิดนึงได้ไหมคะ
ちょっと今言っていただけますか？
สวัสวัสดีครับ
最初สวัสดีครับไดครับ
ขอบคุณครับ
ชิมครับあと、ラナカ
อ่า
รักนะคะ
ラナカ。
ขอไปเซ็กด้วยแล้วนะครับ
เอานะคะ
เขาเขาเลยนะเขาไม่เจอ
ขอใบเสร็จด้วยค่ะ
<laughs> ก็คือไปช้อปปิ้งมาใช่ไหม
อ่า
あの、お買い物をされたんですか？
はい。 <laughs>
ไปช้อปปิ้งมาใช
ไปช้อปปิ้งมาด้วยโอเค
่
อยากจะแบบให้ทางเราแบบสอนคำไทยสักนิดนึงไหมคะ
あ、少しちょっとタイ、タイ語を教えたいんですけれども、大丈夫です。
はい。ぜひ。
อ่
ได้เลย
お願いします。
า
แน่นอน
งั้นขอสักหนึ่งประโยคแล้วกัน
ค่ะ
はい、じゃあ、一言、はい。
ค่ะ มันจะไอ้นั่น
มันใจนั่น
มั่นใจนะ
ちょっとそれ
漫才なん。
でしょちょっとそれ
มัน อ่าลองลองมองกล้องแล้วพูด
มันใจนั่น
えカメラ見て、あの、言って。
มั่นใจ なん。
漫才なん。
<laughs> มันจะไอนั่น
มันไท
มันจะไอ้
漫才なん。
นาง
นั่น
มัน
漫才なん。
โอเค みたいな
มันจะไอนั่น
มันไทนาง
漫才なん。
เออเก่งมาก
<laughs>
漫才なん。
上手です。
น้องเริ่มงงอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าอยากให้แบบเขาอะค่ะสอนคำภาษาญี่ปุ่นให้กับแฟนๆชาวไทยคิดว่าเขาอยากจะสอนคำไหน
えっと、タイのファンの方に教えたい日本語ありますか？
えーお疲れ様です。
ね。
日本語。
暑中見舞い申し上げます。
やめてくださ
出身
い。いや、嫌です、嫌です。
あ、いや、あのね。
เอาเนี่ย
なんだろう。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดก่อนแป๊บนึง
ไม่
お疲れ様ですって意味じゃない。
お疲れ様でした。
โอโอスカレ様でしたแปลว่าเหมือนแบบขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมานะเป็นอืม
お疲れ様でした。
อ่า
ขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมา
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อช่วยกันพูด
อ่าพี่พี่พูดนะคะ
辛苦了。
はい一回はい一回お願いします
じゃあ皆さんで一緒に行きます。にばんめ。
せーの。
お疲れ様でした。
お疲れ様でした。
อ่า
<laughs>
<laughs> むずいね。
ยากเนอะเขาบอกว่ายากใช่ไหม
อ่าถ้าทำไม
โอซึกาเรซามะเดชิตะ
ทำไมถึงอยากสอนคำนี้ให้แฟนๆชาวไทย
なぜこの言葉を選ん、あ、いや、選びましたか？
なんか頑張る人をいたわる言葉なんですけど、日本語以外であんまり聞かない表現で、
อ๋อ
すごい僕は素敵な言葉だなと。
คิดว่ามันเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศอื่นคนอื่นๆไม่มีโอกาสจะได้ใช้คำนี้เท่าไหร่ก็เลยเหมือนเป็นเป็นประโยคสำหรับคนที่มีความพยายามอะค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคำที่แบบสุดยอดเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นคำที่ยอดเยี่ยมคำหนึ่ง
うん。
มาครั้งนี้อะค่ะเขานอกจากมา fan meeting แล้วค่ะเขาได้มีโอกาสที่จะแบบมีแผนไปเที่ยวอะไร
じゃあ、こん
ในประเทศไทยบ้างไหมคะ
今回はファミの他は何か予定されていますか？観光など。
ファミの他は、
今回テレビ収録、テレビ収録があったのと、うーん、あのー著名人の方に会いに行くのと、まあ、ショッピング
できる。
かな。あとマッサージ、
ご飯じゃない。マッサージ行きたいです。
タイ古式マッサージを受けたいです。
古式じゃない。
タイマッサージ。
うん。タイのマッサージ。
ค่ะก็ โอเคค่ะก็จริงๆแล้วมีอัดรายการทีวีค่ะแล้วก็มีเขาเรียกไปเจออะไรอ่ะเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงค่ะแล้วก็สิ่งที่อยากทำเมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นช้อปปิ้งแล้วก็
ผู้หลักผู้ใหญ่
massage ไทย massage อยากไปนวดไทย
อ่า อืม อ่ะแฟนๆอาจจะอยากรู้แบบว่าเหมือนกับอ่าชีวิตของเขาเนาะหลังจากที่แบบว่าเขาแบบเออแบบไปได้เป็นแฟนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ความรู้สึกตอนนี้แบบที่แบบได้ดูแลกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ดูแลกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
えっと、番組が終わった後に、こう、お二人の生活に何か、あの、変わったことありますか？何かこう、お互いをケアしてることはありますか？
番組終わった後。
うーん。放送された後。
はい、そうですね。番組が終わった後、はい。
終わった後。
うーん、まあ仕事を二人でするようになりまして、なんかいろんな姿を見るようになりました。うん。
ค่ะก็มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันสองคนมากขึ้นเราก็เห็นทั้งคู่ในแบบในรูปแบบต่างๆมากขึ้นนะคะ
รู้ใจกันมากขึ้นหรืออะไรยังไงไหมคะ
普通のこと。
お互いをより理解できるようになったっていうことです。
あ、それは
まあま
いっぱい喧嘩したので。喧嘩
喧嘩
いっぱい喧嘩した。
แล้วก็มีทะเลาะกันเยอะเหมือนกัน
อ่า
それで、より理解し合えるように。
ประมาณนี้เลย ก็เลยเพราะอย่างนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้น
รู้สึกยังไงที่แบบว่าพออ่าอันเนี้ยคือแฟนๆให้กำลังใจแล้วก็แบบยินดีกับเขาทั้งคู่มาก
ファンの皆さんからこう応援のメッセージとかたくさんあると思うんですけれども、それはあのどう思いますか？
はい。
あ、あの、助かってます。
そうね、なんか、
อ๋อช่วยช่วยเขาช่วยเขาได้มากๆเลยค่ะ
すごく嬉しくて、やっぱね、
うん、
しんどくなる時もあるんですけど、皆さんのそういうあったかい言葉に、
うん、
すごい励まされてます。
ค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆดีใจมากมันจะมีเวลาที่รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าคำพูดของทุกคนเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้เขาได้เยอะเลยค่ะ
ありがとう。
เมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงที่บอกว่าแบบมีทะเลาะกันมีส่วนใหญ่จะใครจะงอนหรืออะไรยังไง
と、けん、喧嘩するときにど、どちらが拗ねますか？
それは一緒だね。
うん、
どっちも。
ทั้งคู่เลยค่ะเหมือนกัน
แล้วง้อกันยังไงคะ
ๆเออ
じゃあ、で、それであの、仲直りはどうします？
แต่ว่าเราได้ดีมาก
仲直りは、あのー余裕がある方が笑わせます。
อ๋อ ก็เอาตอนที่แบบเหมือนทำให้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหัวเราะมากกว่าในช่วงที่รู้สึกแบบรู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกดีขึ้น
うん。
งอนกันไม่นานใช่ไหม
と、あの、そこまで長くないんですよね、こう、拗ねるときは。
あ、な、あんま長くないね。
うん、
最近は。
うん。
ช่วงนี้เนี่ยน่าจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่
最近はね。
ช่วงนี้นะ
ก็ใกล้คริสต์มาสปีใหม่แล้วไม่แน่ใจว่าเขามีแผนไปเที่ยวหรือว่าพักผ่อนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
えもうすぐクリスマスとお正月だと思うんです
はい。
はい。
けれども、何かあの、旅行に行かれる予定ありますか？
クリスマスは行きたいけど、まあ仕事だよね。
なんで、次、お休みがあったら、スキーに行きたい。
先に。
スキー。
โอเคอ๋อก็คือจริงๆแล้วค่ะอยากไปเที่ยวแต่ว่าคริสต์มาสเนี่ยก็มีงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีวันหยุดรู้สึกว่าอยากไปสกี
อ่า
ไปเล่นสกี
はい。
โดยปกติแล้วใครเป็นคนเลือกที่เที่ยวคะ
えっと、その目的地を選ぶ、選ぶのはど、どちらですか？
どっち？旬？
うん。
基本旬。
ก็คือทั้งคู่เลยค่ะก็แล้วแต่
อ่าแต่ว่าก็คือตามใจซึ่งกันและกันอยู่
อ๋ออ๋อส่วนมากจะเป็นคุณชุนเยอะกว่า
อ่าแต่ว่าคือก็คือคุณไดก็คือยอมไปด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกที่
で、それでだいさんはもういいっていう、あの、オーケー 出したんですね。
なんか旬は行きたくないところが多いんですけど、僕はあんま、なんかい行けば何でも楽しめるので、
เขาบอกว่าคุณชุนแบบมีที่ไม่อยากไปเยอะเลยส่วนตัวคุณไดเองคือแบบว่าถ้าไปที่ไหนก็รู้สึกสนุกได้หมดอะไรอย่างงี้ค่ะ
うん。
อ่าปีหน้าของเขาเขาคาดหวังอะไรยังไงสำหรับปีหน้าบ้าง
で、来年、
หรือวางแผนงานยังไงบ้างคะ
อืม
お仕事などを含めて来年はどう、なあ、どういう、どういう期待を持たれますか？
僕は
来年の抱負。
来年の抱負は、うーん、なんか毎年自分で言ってるんですけど、挑戦、新しいことに挑むっていうのが僕の来年の抱負です。
ค่ะก็จริงๆแล้วตัวเขาเองได้บอกกับตัวเองทุกปีค่ะเป็นเรื่องของการท้าทายค่ะบอกกับตัวเองว่าเหมือนแบบให้ลองท้าทายปีหน้าก็เหมือนกัน
อืมก็อยากให้แฟนๆรอเป็นกำลังใจหรือติดตามอะไรยังไงไหม
อะไรยังไงบ้าง
えっと、特にこのファンの方に期待してほしいものはあります。
ああ、なんか僕、いいちがつにまだ皆さんに報告できてないんですけど、あるので、それを楽しみにしててください。
เดี๋ยวเดือนมกราคมค่ะก็จะมีเอ่มยังบอกทุกคนไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนตั้งตารอกันค่ะ
ปีหน้าแฟนๆชาวไทยจะได้เจอเขาไหม
来年はタイのファンの方もお会いできるんですか？
頑張ります。
จะพยายาม
まだわかんないけど。
ยังไม่ทราบแต่ว่าจะพยายาม
<laughs>
อ่ะสุดท้ายอยากให้
すいません、さっきのあの来年の抱負もしゅんさんもお願いします。
うん。僕は、まあ変化。変化で、まあ別人になること。一年で。
別人に
ค่ะก็เมื่อกี้เรื่องของปีหน้าอยากทำอะไรอะไรนะคะแต่นี้เขาคุณคุณชุนยังไม่ได้ตอบเนอะเขาตอบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะปีหน้าอยากเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นอีก
進化。
変。
คน
อ่า
変化も。
เป็นอีกแบบ
ทำ ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
あ、な、なぜそれを、あ、それともまあ具体的にどういうことを挑挑戦したい？
別人になりたいというのどういう理由ですか？
ああ、まあ、今までだらけてたり、あの、あんまりね、ちゃんとした生活を送ってないので、まあ、歌とか出したり、いろんな仕事をすることで、自分の進化を期待しております。
ค่ะก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมาเหมือนเขาทำอะไรแบบมันไปเรื่อยๆเปื่อยๆมากกว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันในการใช้ชีวิตนะคะปีหน้าก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะเอ่ออยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากจะให้ทุกคนน่ะคาดหวังในในสิ่งใหม่ๆจากเขาด้วยอะค่ะในเขาที่เป็นคนใหม่ด้วยค่ะเรื่องของเพลงเรื่องของ
อ่างั้นสุดท้ายเนาะแบบให้เขา ฝากถึงแฟนๆแล้วกันค่ะแล้วก็อวยพรคริสต์มาสกับปีใหม่
はい、では最後にファンの皆様へのひとあの一言メッセージと、あとまあお正月とクリスマスがうんあの近いのでメッセージもお願いします。
はい。でしょうか。
あの、いつも応援してくださる皆様、ありがとうございます。えっと、コップンカーとラナカー。
終わり。
Happy New Year、Merry Christmas。
はい。あの、皆さんいつも応援ありがとうございます。えっと、皆様にこうやって会うたびにもっと頑張らなきゃなと、もっと頑張りたいなって思わせていただいてます。えー、すごい皆さんの存在が僕たちの活力になってるっていうのを覚えていてください。 <laughs>
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือขอบคุณทุกคนที่ติดตามเขานะคะแล้วก็อีกทีหนึ่งค่ะเขาบอกว่าคือการที่มีตัวตนของทุกคนนะคะมันเหมือนมีเป็นพลังให้กับเขามากๆเลยค่ะก็ค่ะ
はい。
แล้วก็อยากพยายามที่จะมาเจอทุกคน
อ่ะใช่แล้วก็อยากจะพยายามมากกว่านี้เพื่อที่จะให้มาพบกับทุกคน
あの、来年はもっと皆さんとこうして会える機会を作れるように精進してまいります。
ค่ะปีหน้าก็จะพยายามหาโอกาสสร้างโอกาสที่ให้ได้ได้มาเจอกับทุกคนมากขึ้น
อ่ะ
では、
โอเคสุดท้ายเดี๋ยวอยากให้เขาพูดถึงประโยคแล้วกันนะคะว่า รอเจอทุกคนนะครับ เพื่อให้แบบเหมือนได้เจอแฟนๆ
มีมีแฟนๆดูอยู่ตอนนี้
อ่า
最後にタイ語で言っていただきたいんですけれども、えっと、あの皆さん会うのを楽しみにしてますという意味で、はい、えっと、รอเจอ
はい。ん
รอ
พูดเร็วๆ
ロ
รอเจอ
รอเจอทุกคนนะ
ゼ
ทุก
ト
คน
コン
นะ
ナ
ครับ
ค
รอเจอทุกคนนะครับ
ทุกคนนะครับ
โรズツコンナครับ
คนนะครับ そうですねรอเจอทุกคนนะครับはい
นะครับ
はいカメラ目線
せーの。ローズツコンナครับ
ローズツコンナカ。
อ่าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอให้
ありがとうございます。
ขอบคุณครับ
ให้ถ่ายให้สื่อเก็บภาพนิดนึงนะคะมีเวลา
じゃあスチールの写真撮ります。
はい。はい。
ได้
あと。
พี่จะเลื่อนโต๊ะนี่นะ เลื่อนโต๊ะมันไปนี่นะ เลื่อนมาทางนี้ไหวไหม ฝั่งนี้ก็ได้มาฝั่งนี้ก็ได้
อ่าไม่จะ
เรื่องนิดเดียวจะได้เขาจะได้ถ่ายรูปน้องได้เต็มตัว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้ ยกเลยยกเลย ยกเลยหนึ่งสองสาม มา มา อ่ะทุกคนจะได้ถ่ายรูปน้องเต็มตัวได้นะ โอเคถ่ายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยกมือเหรอ
มาถึงก็แบกหาม อีกสามนาทีนะคะทุกคน